น้อยตัวน้อยตื่นขึ้นมาด้วยความหิวโหย มันวิ่งไปหาคุณแม่กระต่ายแล้วร้องขออาหาร แม่ครับผมหิวจังเลยขอทานอะไรอร่อยอร่อยหน่อยได้ไหมครับ คุณแม่กระต่ายยิ้มแล้วนำกะหล่ำปลีสีเขียวสดมาให้ ลูกชายจ๋าวันนี้แม่มีกะหล่ำปลีสดๆมาให้ลูกทานนะ กระต่ายน้อยทำหน้าเบ้ ไม่เอาครับผมไม่อยากกินกะหล่ำปลีผมอยากกินแครอทมากกว่า คุณแม่กระต่ายอธิบายว่ากะหล่ำปลีมีประโยชน์ต่อร่างกายนะลูก ช่วยให้เราแข็งแรง แต่กระต่ายน้อยก็ยังคงดื้อดึงไม่ยอมกิน กระต่ายน้อยวิ่งออกจากบ้านไปเล่นกับเพื่อนๆ มันเห็นเพื่อนกระต่ายตัวอื่นกำลังกินแครอทกันอย่างอร็ดอร่อย กระต่ายน้อยรู้สึกอิจฉาเพื่อนๆมากขึ้นไปอีกมันกลับบ้านไปร้องไห้ให้คุณแม่ฟัง คุณแม่กระต่ายจึงพากระต่ายน้อยไปเดินเล่นในสวน ผ่านดงกะหล่ำปลีที่เขียวขจี คุณแม่กระต่ายบอกให้กระต่ายน้อยลองดมกลิ่นกะหล่ำปลีดู กระต่ายน้อยสูดดมกลิ่นหอมๆแล้วลองชิมกะหล่ำปลีดูคำหนึ่ง อืม กะหล่ำปลีก็อร่อยนี่นา กระต่ายน้อยพูดขึ้นมาด้วยความประหลาดใจ ตั้งแต่นั้นมากระต่ายน้อยก็ชอบกินกะหล่ำปลีมากขึ้นเรื่อยๆ มันรู้ว่ากะหล่ำปลีเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และมีความสุขกับอาหารที่คุณแม่ให้เสมอ ข้อคิด การพอใจในสิ่งที่เรามี แม้เราจะอยากได้สิ่งใหม่ๆ แต่การพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วก็ทำให้เรามีความสุขได้ อาหารทุกชนิดมีประโยชน์ อาหารทุกชนิดล้วนมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรา การกินอาหารให้หลากหลายจะทำให้ร่างกายแข็งแรง ความสำคัญของครอบครัว ครอบครัวคือคนที่คอยดูแลและรักเราเสมอ